Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Oh, my word! Holy cow! Oh my partner.
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องยัดห่วงนะครับผมวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเซลติกเปิดบ้านและการมาเยือนของ Miami Heat เวลาหกโมงของพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับผมเป็นเกมที่ สอง แล้วนะ เกมแรกบอสตันเล่นในบ้านชนะขาดไปเลยครับเราดูสถิติของฝั่งเซลติกนะครับผมจบที่ หนึ่ง ของดิวิชั่นชนะทั้งหมด หกสิบสี่ แพ้ สิบเอ็ด แล้วมาดูสถิติเกมที่แล้วกันเจสันเตทัมทำ ยี่สิบสาม แต้ม สิบ rebound อีก สิบ แอสซิสต์ครับเดริกไวท์ทำ ยี่สิบ แต้ม สาม rebound สี่ แอสซิสต์คริสแตปปอร์ซิงกิสมี สิบแปด แต้ม สี่ rebound อีก สอง บล็อกเซลติกนำแล้วก็ขาดทั้งเกมเลยครับต่อไปฝั่งทางไมอามี่ฮีทนะครับผมจบที่ สอง ของดิวิชั่นชนะ สี่สิบหก แพ้ สามสิบหก เกมที่แล้วได้แบมอเดบโยทำ ยี่สิบสี่ แต้ม หก rebound อีก สาม แอสซิสต์เดลิมไวท์ทำ สิบเจ็ด แต้ม สาม แอสซิสต์กับอีก สอง steal ทิปเจทำ สิบหก แต้ม สี่ rebound สี่ แอสซิสต์ไทเลอร์ฮีโร่ทำ สิบเอ็ด แต้ม สี่ rebound สี่ แอสซิสต์ครับส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นนะครับผมมีเอาไปทั้งหมด สี่ คนเซลติกมีลูคคอนเนตเอาไปคนเดียวครับส่วนจิมมี่บัตเลอร์กับเทอร์รี่โรเซียต้องพักยาวๆเลยครับสำหรับเกมนี้ผมมองว่าไมอามี่ฮีทโค้ชคงหาแผนกลับมาเล่นได้เกมที่สองไมอามี่ฮีทอาจจะตีตื้นขึ้นมาได้ครับเกมนี้ผมให้ลองไมอามี่ฮีทได้นะครับผมบอสตันชนะไม่เกิน สิบห้า แต้มอย่างแน่นอนนะวันนี้ฟันธงนะครับใครที่อยากจะตามตามไปที่ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราได้เลยลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ใต้ description สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.